สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งนึงนะครับหวังว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนี่ยคงสบายดีกันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับขยับเข้าใกล้แชมเปี้ยนส์ลีกไปอีกขั้นหนึ่งหลังจากเปิดบ้านไล่อัดอิปสวิชทาวน์ไป 3-0 ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันและความคึกคักในเวลาเดียวกันนะครับเกมเนี้ยเริ่มต้นด้วยอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงตั้งแต่เริ่มต้นเกมเพราะทั้งแฟนนิวคาสเซิลและแฟนอิปสวิชเนี่ยต่างพร้อมใจกันโห่กรรมการตลอดครึ่งแรกนะครับการตัดสินใจที่ค้านสายตาเริ่มตั้งแต่จังหวะที่บรูโน่เนี่ยส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายแต่กลับเป็นถูกเป่าฟาวล์แบบน่าเกลียดนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโดนกล่าวหาว่าไปชนกับผู้รักษาประตูของอิปสวิชทั้งๆที่ดูเหมือนจะเป็นการเล่นตามปกติมากกว่านะครับเสียงโห่เนี่ย เสียงกดดันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆและนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเริ่มใช้พลังตรงนั้นผลักดันตัวเองให้เริ่มเร่งจังหวะเกมมากขึ้นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับมาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเมื่อเบนจอห์นสันเนี่ยไปดึงอีแซคจนล้มลงผู้ตัดสินนะครับชูใบเหลืองที่ 2 ตามระเบียบอิปสวิชเหลือ 10 คนนิวคาสเซิลไม่รอช้านะครับไล่บุกกระหน่ำชนิดที่ว่าคู่แข่งเนี่ยแทบยืนไม่อยู่จังหวะต่อเนื่องมีทั้งได้เกือบได้ประตูจังหวะที่ overhead kick ของบรูโน่ที่ถูกเคลียร์ออกจากเส้นเนี่ย และลูกยิงไกลของซานโด โทนาลีที่ไปชนคานแบบกระจายนะครับก่อนหมดครึ่งแรกแค่ไม่กี่วินาทีนะครับนิวคาสเซิลก็ได้จุดโทษจาก VAR หลังจากกรรมการเนี่ยไปดูจอมอนิเตอร์อีกครั้งเมื่อเอนซิโซเนี่ยไปเหนี่ยวแขนจาคอบเมอร์ฟี่ในเขตโทษอีแซคไม่พลาดนะครับยิงเข้าไปแบบเฉียบขาดเป็นการขึ้นนำที่มาพร้อมกับเสียงเฮลั่นในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยนิวคาสเซิลก็ยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมพวกเขาได้ประตูที่ 2 จากลูกเตะมุมสูตรเด็ดคีเรนทิปเปียฉวยโอกาสทำชิ่งหลอกก่อนเปิดไปเสาไกลให้แดนเบิร์น take ตัวขึ้นโขกอย่างเฉียบขาด และช่วงท้ายเกมทิปเปียก็กลายเป็นคนเดิมนะครับที่เปิดให้วิลเลียมโอซูล่าเนี่ยตัวสำรองโขกตรงตะข่ายเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเจ้าหนูคนนี้ด้วยนะครับได้เห็นน้องมันเต้นแบบสุดเหวี่ยงแบบมีความสุขวันนี้ ผมก็มีความสุขจริงๆกับเขาด้วยนะครับที่ยิงได้ในพรีเมียร์ลีกในวันนี้ แม้อิปสวิชจะมีผลงานเกมเยือนที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่การกลับมาเหลือ10คนตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เกินต้านจริงๆสำหรับพวกเขานะครับชัยชนะเนี่ย ไม่ใช่แค่3แต้มธรรมดาแต่มันคือการตอบสนองที่หนักแน่นหลังจากเห็น แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีเนี่ยคว้าชัยชนะและกดดันพวกเราก่อนหน้านี้เนี่ยแต่นิวคาสเซิลของเรานะครับยังคงเกาะกลุ่ม top five แบบหนาแน่นแถมช่องว่างกับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยืดออกไปเป็น5คะแนนเต็มๆหรือจริงๆเนี่ยแทบจะ6คะแนนด้วยซ้ำถ้านับประตูได้เสียนะครับเกมนี้ยังมีไฮไลท์ของเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งของอิปสวิชที่มีข่าวกับเรานะครับเขาเนี่ยโชว์พลังความเร็วและการปะทะได้ดีแม้จะไม่มีโอกาสจบสกอร์แต่เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้มีของแน่นอนนะครับและน่าจับตามองในตลาดซื้อขายช่วงในซัมเมอร์นี้อีกหนึ่งข่าวที่น่ากังวลวันนี้นะครับก็คืออาการบาดเจ็บของโจลินตันที่เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกผิดปกติที่หัวเข่าในการซ้อมก่อนเกม ทำให้ต้องถอนตัวทันทีนะครับและตอนนี้เขากำลังไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินอาการเพิ่มเติมหลังจากก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีปัญหาที่เข่าเดียวกันจนต้องพักยาวไปเกือบเดือนเอ็ดดี้ ฮาวนะครับยอมรับว่าต้องภาวนา ให้ไม่ใช่อาการหนักเพราะโจลินตันเนี่ยถือเป็นหัวใจในแดนกลางอย่างแท้จริงการหายไปของโจลินตันเนี่ยทำให้โจวิลล็อกได้โอกาสออกสตาร์ทแทนที่นะครับวันนี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวยังไม่สามารถจูนกับเกมได้เท่าไหร่เล่นค่อนข้างติดๆขัดๆตลอดทั้งเกมฮาวกล่าวไว้ก่อนหน้าว่ามั่นใจในคุณภาพของวิลล็อกนะครับแต่ก็ต้องให้เวลาอีกนิดกับการเค้นฟอร์มออกมาแล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าไงบ้างครับวิลล็อกวันนี้เล่นเป็นยังไงนิวคาสเซิลเนี่ยเริ่มได้ตัวหลักทยอยกลับมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงโค้งท้ายพอดิบพอดีนะครับเอ็ดดี้ ฮาวนะครับก็กลับมาคุมทีมข้างสนามอย่างเต็มตัวแล้วหลังจากหายจากอาการปอดบวมและใช้เวลาพักฟื้นไปช่วงหนึ่งเนี่ย ถึงแม้เขาเนี่ยจะยังไม่ออกมาโวยวายข้างสนามแบบปกติเหมือนเดิมนะครับแต่การ ได้เห็นฮาวเนี่ยนั่งจดบันทึกอยู่ข้างสนามเนี่ยพูดคุยกับนักเตะในช่วงเบรกก็ทำให้ทีมมีความมั่นใจและความนิ่งอย่างเห็นได้ชัดสถิติในบ้านตอนนี้นะครับสุดยอดมากสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยชนะรวด 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่เซนต์เจมส์พาร์คยิงได้ถึง 18 ประตูนะครับเสียเพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้นทำให้ตอนนี้เนี่ยมีแค่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนซิตี้เท่านั้นที่เก็บแต้มในบ้านได้มากกว่าเรา แฟนบอลนะครับวันนี้ก็จัดเต็มบรรยากาศรอบสนามที่เต็มไปด้วยเสียงเพลง Is This the Way to Barcelona นะครับดังสนั่นตลอดช่วงท้ายเกมเนี่ยราวกับทุกคนเริ่มเห็นปลายทางฤดูกาลนี้เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเส้นทางสู่แชมเปี้ยนส์ลีกมันใกล้เข้ามาทุกทีนี่คือการชนะที่สำคัญมาก และถ้านิวคาสเซิลเนี่ยรักษาความเฉียบขาดได้ในบ้านแบบนี้นะครับไปจนถึงจบฤดูกาลเนี่ยความฝันที่จะเห็นเรากลับไปบนเวทียุโรปยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คงไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปนะครับแล้ววันนี้เนี่ยแฟนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ดูเกมกันหรือเปล่า แล้วถ้ามีความคิดเห็นยังไงใครเล่นเป็นยังไงมีใครควรได้ Man of the Match หรืออะไรเนี่ยฝากไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วก็ฝาก อย่าลืมนะครับฝาก sub ฝากไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันอีกทีรอบหน้าวันนี้ไปแล้วครับฟิว